ธรรมบทภาคที่สี่แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องหมอชีวก นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าที่ ห้าสิบสาม เริ่มตั้งแต่ อรหันตวัคควรรณนาเป็นต้นไป อรหันตวัคควรรณนาอันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรคอันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยพระอรหันต์มะยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว ชีวกวัตถุอันว่าเรื่องแห่งหมอชีวกมยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่ชีวกรรมภวเนในชีวกรรมภวัน อารัพะทรงปารภ ชีวเกนะพุทธปัญหังซึ่งปัญหาอันอันหมอชีวกทูลถามแล้วกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่าคตทิโน อิติดังนี้เป็นต้น ชีวกะวัตถุอันว่าเรื่องแห่งหมอชีวก ธรรมสังคาหกาจริเยนะ อันพระธรรมสังหกาจารย์วิถาริตังเอวะให้พิสดารแล้วนั่นเทียวขันธเกในขันธกะ หิดังจะกล่าวโดยพิสดารสมเยในสมัยเอกสมิงหนึ่ง เทวทัตโตอันว่าพระเทวทัต หุตวาเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตทิงกับอาชาตสตุนาด้วยพระเจ้าอาชาติศัตรู อภิรุหิตวาขึ้นเฉพาะแล้วคิชกูตังสู่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏปทุธาจิตโต ผู้มีจิตอันโทษประทุษร้ายแล้ว จินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเราวัทิสามิจักฆ่าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้ปวิชิกลิ้งแล้วศิลังซึ่งศิลาปะพตับกูกูตานิอันว่ายอดแห่งภูเขาทั้งหลายทเวสอง สัมปติชิงสุรับผอมแล้ว ตังศิลังซึ่งศิลานั้น ปัปปติกา อันว่า สะเก็ด เพียนชิตวาคตาอันแตกไปแล้ว ตะโตศิลโตจากศิลานั้น อภิหนิตวา กระทบเฉพาะแล้วปาทางซึ่งพระบาทพระควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้า โลหิตังยังพระโลหิตอุปาเตสิ ให้เกิดขึ้นแล้ว เวทนาอันว่าเวทนาผุสาอันกล้าปวัตติงสุเป็นไปทั่วแล้ว ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายนยิงสุนำไปแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดามัทกุฉิง สู่มัทกุชิ สัทธาอันว่าพระศาสดา คันตุกาโมเป็นผู้ทรงใคร่เพื่ออันเสด็จไป ชีวกรรมภวนังสู่ชีวกรรมภวัน ตโตปิมัทกุชิโต จากมัทกุชิแม้นั้น หุตวาเป็นอาหะตรัสแล้วว่า ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายเนถะจงนำไป มังซึ่งเรา ตัถะชีวกรรมภวเน ในชีวกรรมภวันนั้น อิติดังนี้ ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอาทายะพาเอาภควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าอคมังสุได้ไปแล้วชีวกรรมภวนังสู่ชีวกรรมภวัน ชีวโกอันว่าหมอชีวกจตวารู้แล้วปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้น คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา ทัตวาถวายแล้วติขินะเภสัชชังซึ่งเภสัชอันกล้า วนะปฏิกรรมมัฏฐายะเพื่อประโยชน์แก่อันกระทำคืนซึ่งแผล พันธิตวาผูกแล้ววนังซึ่งแผลอโวจะ ได้กราบทูลแล้วเอตังวัจนังซึ่งคำนั่น สัทธารังกะพระศาสดาว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเภสัชชังอันว่าเภสัช มยาอันข้าพระองค์กระทังกระทำแล้วมนุษย์สัสสะแก่มนุษย์เอกสะคนหนึ่งอันโตนคเรในภายในแห่งพระนคร อาหังอันว่าข้าพระองค์คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะมนุษย์สะของมนุษย์นั้น อาควิสามิจักมา เภสัชชังอันว่าเภสัช อิทางนี้ ติทตุจงตั้งอยู่ มยา วนัสสะ พัทธนิยาเมนะเอวะ โดยทำนองแห่งแผลอันข้าพระองค์ผูกแล้วนั่นเทียว ยาวะเพียงใด อาคมนาแต่การมามะมะ แห่งข้าพระองค์ อิติดังนี้ โสชีวโกนหมอชีวกนั้นคันตวาไปแล้วกตวากระทำแล้วกตะอากตัพพะกิจจังซึ่งกิจอันอันตนพึงกระทำ ปุริสสะแก่บุรุษตัสสะนั้น อาคชันโตมาอยู่ปิทหนะเวลายะในเวลาเป็นที่ปิดทวารังซึ่งประตูณสัมปาปุนิไม่ถึงพร้อมแล้วทวารังซึ่งประตู อัฏฐครั้งนั้น เอตังปรวิตกังอันว่าความปรวิตกนั่นอโหสิได้มีแล้วอัสสะชีวกัสสะแก่หมอชีวกนั้นว่า อโหโอ โยอหังอันว่าเราใด ทัตวาถวายแล้วทิขินะเภสัชชังซึ่งเภสัชอันกล้าพันธิผูกแล้ววนังซึ่งแผล ปาเทที่พระบาทตถาคตัสสะของพระตถาคตเจ้า ปุริสัสสวิยะราวกะว่าบุรุษ อัญญมัญญังคนใดคนหนึ่ง กัมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนัก เตนะมยาอันเรานั้นกตังกระทำแล้ว ขึ้นเตนะมาตัวหนึ่งนะครับเพื่อรับกับยะตัวนี้นะครับ อะยัง เวลาอันว่าเวลานี้ โมจนะเวลาเป็นเวลาเป็นที่แก้ ตัสสะวนัสสะซึ่งแผลนั้นหักฉัตถีเป็นกรรมนะครับ โหติย่อมเป็น ตัสมิงวเนครั้นเมื่อแผลนั้นมยาอันเราอมุญจนะมาเนไม่แก้อยู่ ปริราโหอันว่าความเร่าร้อน อุปชิตสติจักเกิดขึ้นสรีเรในพระสรีระภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าสัพพรติง ตลอดราตรีทั้งปวง อิติดังนี้ ตัสมิงคเนในขณะนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา อามันเตสิตรัสเรียกมาแล้วอานันทเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าอานนท์ วจเนนะด้วยพระดำรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ชีวโกนหมอชีวกอาคชันโตมาอยู่สายางในเวลาเย็นณสัมปาปุนิไม่ถึงพร้อมแล้วทวารังซึ่งประตูปณะแต่ว่าโสชีวโกนหมอชีวกนั้นจินเตสิคิดแล้วว่า อะยังเวลาอันว่าเวลานี้โมจนะเวลาเป็นเวลาเป็นที่แก้วนัสสะซึ่งแผลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้หักฉัตถีเป็นกรรมนะครับวนัสสะ ตวังอันว่าเธอโมเจหิจงแก้ นางวนังซึ่งแผลนั้นอิติดังนี้ เทโรอันว่าพระเถระโมเจสีแก้แล้ววโนอันว่าแผลอปคโตไปปราดแล้ว รุขโตอปคชันตีชันลิวิยะ ราวกะอันว่าสะเก็ดไม้ ไปปราดอยู่จากต้นไม้ ชีวโกอันว่าหมอชีวกอาคันตวามาแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาเวเคนะโดยเร็ว อันโตอรุณีเอวะ ในภายในแห่งอรุณนั่นเทียว ปุชิทูลถามแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปริราโหอันว่าความเร่าร้อนอุปโนเกิดขึ้นแล้วสรีเรในพระสรีระโวของพระองค์ทั้งหลาย กิงนุโขหรือหนอแล อิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าชีวกะดูก่อนชีวก สัพพปริราหา อันว่าความเร่าร้อนทั้งปวงทั้งหลาย ตถาคตัสสะของพระตถาคตเจ้าโขแล วูปสันตา เข้าไปสงบวิเศษแล้วโพธิมันเดเอวะ ที่ควงแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้นั่นเทียว อิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ปริราโหอันว่าความเร่าร้อนณวิชติย่อมไม่มี ขีณาสวัสสะแก่พระขีณาสพคตัตทิโนผู้มีหนทางไกลอันถึงแล้ว วิโสกัสสะผู้มีความเศร้าโศกไปปราดแล้ว วิปปมุตตัสสะผู้หลุดพ้นวิเศษแล้วสัพพทิธัมเมสุในธรรมทั้งหลายทั้งปวง สัพพคันธัปปหีนัสสะ ผู้มีกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดทั้งปวงอันละได้แล้ว อิติดังนี้ คันถะนะครับแปลว่า รอยรัดนะครับเราขึ้นคำว่ากิเลสมาแปลร่วมกับคำว่าคันถะปหีนะนะครับแปลว่าละได้แล้วนะครับ